กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า ค่ะ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการจะแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันพฤหัสเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา ขออภัยจริงๆนะคะ เสียงแหบมากเลย สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงพ่อเกษมเขมโกจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยจะเป็นเนื้อแดงค่ะพี่ขา รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ ปีสองสี่แปดสองนะคะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพ่อท่านเขียววัดหลงบนจ้ะ ปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ต่อไปรายการที่เก้าจ้ะ รายการที่เก้าเป็นพระศิวลีนะคะ เป็นรูปหล่อพระศิวลีจ้ะรายการที่เก้านะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบจ้ะรายการที่สิบเป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ ปีสองสี่เจ็ดแปดจ้ะ หลวงพ่อไปรายการที่สิบค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดเป็นพระหูยานจ้ะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะสิบสองเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะ ด้านหลังมีตะกรุดสามดอกนะคะพี่ขา พระขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นแหวนเนื้อทองเหลืองลงเนื้อทองเหลืองลงยาจากของหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่จ้ะ สิบสี่หลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องอยุธยาจ้ะ ปีสามแปดค่ะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้า เป็นพระนางพญาจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะพี่ขา สิบหกหลวงพ่อรวยไหว้ข้างค่ะมีต่อโค้ดเก้าหกนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะอุสิบแปดค่ะพี่ค่ะสิบแปดเป็นสมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะสิบเก้าเป็นเข็มกลัดเสด็จพ่อรอห้าจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขา เข็มกลัดเสด็จพ่อรอห้านะคะ รายการที่สิบเก้าจ้ะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะยี่สิบเป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษค่ะพี่ๆค่ะรายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์หกชั้นค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ น้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งรอบเย็นนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทจ้ะ น้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ ต่อไปรายการที่สองจ้ะรายการที่สองเป็นหลวงพ่อพานนะคะ หลวงพ่อพานจ้ะ ปีสามแปดค่ะพี่ขา ด้านหลังเป็นตะกรุดคู่นะคะ หลวงพ่อพานจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ น้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ สี่ร้อยบาทเช่นกันจ้ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการ แล้วก็มีรายการพิเศษสองรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ สำหรับเช้านี้ อุ๊ย โทษทีค่ะ สำหรับเย็นนี้ สวัสดีค่ะ